ซื้อตัวสูงกว่าในไทย สาม เท่า ตอง กวินทร์ โกอินเตอร์ ยืนเฝ้าเสารับ สี่สิบหก ล้าน รายงานตัวเลขการย้ายทีมครั้งประวัติศาสตร์ของตอง กวินทร์ ธรรมสัจจานันท์ นายทวารทีมชาติไทยจาก เอสซีจี เมืองทอง ไปอยู่กับ โอเอช ลูเวน ในดิวิชั่น สอง เบลเยียมออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยกวินทร์ที่มีมูลค่าอยู่ที่ สี่แสน ยูโร หรือประมาณ สิบห้า ล้านนั้นมี King Power เป็นเจ้าของจ่ายให้ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด ที่ หนึ่งจุดสองห้า ล้านยูโร หรือประมาณ สี่สิบหกจุดห้า ล้าน มีสัญญา ห้า ปีเต็มนับตั้งแต่ สิบ มกราคม สองพันสิบแปด ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม กวินทร์ติดอันดับสองของนักเตะไทยที่แพงที่สุด ต่อจากธนบูลเกษารัตน์ ที่ย้ายไปอยู่กับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด ด้วยค่าตัว ห้าสิบ ล้าน เจ้าตอง กวินทร์ ธรรมสัจจานันท์ นายด่านทีมชาติไทยเปิดเผยว่ามีแผนยื่นขอสัญชาติเบลเยียม หลังค้าแข้งกับทีม โอเอช ลูเวน ใกล้ครบ ห้า ปี โดยกวินทร์ ธรรมสัจจานันท์ ได้เปิดเผยผ่านการสัมภาษณ์สดกับโกไทยแลนด์ หลังจากย้ายมาค้าแข้งกับทีม โอเอช ลูเวน ในลีกเบลเยียม ด้วยสัญญายาว ห้า ปี ตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบแปด เกี่ยวกับโอกาสในการขอสัญชาติเบลเยียม เพราะตามกฎหมายเมื่อทำงานและเสียภาษีครบ ห้า ปี สามารถยื่นคำร้องได้ผมทราบมาว่าถ้าเราทำงานที่นี่และจ่ายภาษีครบ ห้า ปี เราก็มีสิทธิ์ที่จะยื่นขอสัญชาติเบลเยียมได้ แต่เมื่อปีที่แล้วผมไปค้าแข้งที่ญี่ปุ่น ย้ายร่วมทีมคอนซาโดเล่ซัปโปโร ด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาล แต่สัญญาจริงๆของผมอยู่กับ โอเอช ลูเวน ผมต้องไปสอบถามรายละเอียดตรงส่วนนี้ว่าสามารถนับปีต่อไปได้หรือไม่ ซึ่งถ้าเป็นไปได้จะเหลืออีกสองปีก็ครบ ห้า ปีพอดีสำหรับกวินทร์ ธรรมสัจจานันท์ มีโอกาสลงสัมผัสเกมจูปิแลลีก โปรเบลเยียมไปแล้ว ในช่วงท้ายซีซั่นก่อน ทำให้เขากลายเป็นนักเตะไทยคนแรก ที่มีโอกาสลงเล่นในลีกสูงสุดเบลเยียม บอกเลยว่าค่าตัวก็ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ